สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ THEOAKGOD วันนี้เรามาอยู่ในเกม Vice Online นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาเงินจากการทำงานนะครับ ว่ามีงานอะไรบ้างนะครับ อันแรกเราก็เรียกรถก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปงานแรกนะครับ คือขับแท็กซี่นะครับ งานแรกขับแท็กซี่นะครับ แท็กซี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่สำหรับใครที่สนใจจะเข้าแก๊งผมก็สามารถเม้นบอกได้นะครับผม หรือใครอยากรู้อะไรก็สอบถามได้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีหาเงินจากการทำงานว่ามีงานอะไรบ้างนะครับ ไปงานแรกกันก่อนเลย โอ้ย โอ้ย แรงไปหน่อย แรงไปหน่อย เอาละครับ ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือแท็กซี่นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ เนี่ยสำหรับถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็เข้ามาตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็กดเริ่มทำงานนะครับ ผมจะมาสอนทริคการหาเงินแบบว่าได้เต็มๆแล้วไม่โดนหักนะครับ ขั้นแรกก็คือเราอย่าไปขับชนอะไรนะครับ เราต้องค่อยๆขับ แล้วก็อย่าใช้ความเร็วเกินนะครับ เห็นไหมครับว่าด้านบนจะมีบอกว่าเราเร่งเท่าไหร่ ความเร็วรถอ่ะมันเยอะนะครับ ประมาณ200ฝ่าหรือ300เนี่ยผมจำไม่ได้ แต่เราขี่ได้ถึงแค่ประมาณ170นะครับ 170 180 แต่ถ้าเกิดมากไปมันก็จะเร็วเกินนะครับ เห็นไหม แล้วประหลอดด้านล่างนะครับ ก็คือจำนวนเงินที่เขาจะให้เรา ถ้าเราขับชนอ่ะ เราก็จะได้เงินน้อยนะครับ ถ้าเกิดเราขับเร็วด้วยเราก็จะได้เงินน้อย เห็นครับ อันนี้ก็ได้เต็มๆครับ 1,700 เราก็รับต่อไปครับ สำหรับใครที่อยู่ว่างๆเฉยๆนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เราก็ขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ 107 106 107ยังไงก็ได้ครับ แต่อย่าไปขับเร็วเกินนะครับนะฮะ ถ้าเราขับเร็วเกินมันจะขึ้นตัวแดงนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ขับแบบ เราไม่ได้เต็มนะครับเนี่ย แล้วเกิดเราไปรับอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมจะทำให้ดูถ้าเกิด เรา ขับแล้วชนอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้เงินไม่เต็ม สมมติเราขับปุ๊บ ด้วยความเร็วเกิน เราชนนู่นชนนี่อะไรเงี้ย เราชน ชนอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บ เงินมันก็จะลดลงอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เราขับดีมันก็จะดี เห็นไหม เงินมันก็จะลดลงตาม ยิ่งเราชนนะ ยิ่งชน เงินก็ยิ่งลดนะครับ เนี่ย พอถึงปุ๊บเนี่ย เราได้แค่พันนิดๆ 1,200เองนะครับ มา ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปพาไป ทำงานที่2นะครับ งานที่2ก็จะเป็น ยกกล่องนะครับ ยกกล่องส่งของพวกนี้ <coughs> ยกกล่องส่งของมันก็จะอยู่ด้านในนะครับ ถ้าเราทำงานแล้วเราดูในแมปมันจะไม่ขึ้นนะครับ เราก็ต้อง ยกกล่องส่งของ อยู่ตรงไหนนะ มีคนยิงกันเต็มเลย ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันว่ายกกล่องมันอยู่ตรงไหนนะ แท็กซี่ ยกกล่องน่าจะอยู่แถวนี้มั้ง ถ้าหาไม่เจอก็ลงรถครับ รอ ถ้าผมจะไม่ผิดมันน่าจะอยู่แถวๆนี้เนี่ย ยกกล่อง ใช่ไหม รอเวลาหมดครับ นี่ ต่อมาผมจะพามายกกล่อง ยกกล่องมันอยู่ตรง เอ้า ยกกล่องหายไปไหนวะ นี่ ยกกล่องอยู่นี่ นี่นะครับ ต่อไปงานที่2คือผมจะพาไปยกกล่องนะครับ นี่นะครับ ยกกล่องอยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้ๆกับรถลากนะครับ นี่ครับคือวิธีหาเงินนะครับแบบ แต่ว่ายกกล่องมันได้เงินน้อยนะ มันไม่ได้เงินเยอะเท่าไหร่ รถติด เนี่ยผมจะพามายกกล่อง นี่นะครับ ตรงนี้ยกกล่องอยู่ตรงนี้ เจอแล้วครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เข้าวงไฟฟ้า แล้วก็กด Start Job ก็คือเริ่มทำงาน แล้วก็วิ่ง ขนไปนะครับ จะเห็นว่าแบบ มันเป็นงานสบายนะครับเนี่ย แต่ไม่ได้เงินน้อยนะครับเนี่ย สมมติผมพอละ ผมออกละ สมมติผมพอใช่ไหม เนี่ยผมหยุดละ เนี่ย <coughs> ผมได้แค่300เอง มันได้แค่กล่องละ100นะครับ ต่อไปผมพาไปทำงานลากรถ ลากรถนี่ก็ถือว่าจะเป็นงานที่ ได้เงินเยอะที่สุดแล้วนะ ผมว่า <coughs> เดี๋ยวผมจะพาไปลากรถนะครับ ลากรถนะผมว่าได้เงินดีสุดละ แต่มันแค่ช้าเฉยๆ นี่เลยลากรถอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็เป็นลูกศรลากรถเลย เป็นสัญลักษณ์ลากรถเนี่ย มาตรงนี้ แล้วเราก็กดเข้ามา Start Job เหมือนเดิมก็คือเริ่มทำงานนะครับ เราจะแต่งตัวเป็นพนักงานลากเนี่ย เราจะลากครับ ผมจะสอนวิธีการลากด้วยนะครับ แล้วก็ การลากก็เหมือนการขับแท็กซี่นะครับ การลากเราก็เน้นอย่าไปชนอะไรมากนะครับ แต่มันก็จะลากยากกว่า ขับแท็กซี่นะครับ เพราะว่ามันต้องนี่ครับ พอถึงเราก็ถอยหลังครับ เราต้องอยู่ตรงช่องตรงกลางพอดีนะครับ ถึงเราจะลากได้ นี่ เบรกครับ เห็นไหม มันต้องขึ้นสีเขียวอย่างนี้ครับ แล้วก็เราก็กดลูกศรตะขออย่างนี้ ลาก แล้วก็ไปครับ เห็นไหม จะเห็นว่า มันจะได้เงินเยอะฝ่า การที่เราเขาเรียกว่าอะไรนะ ขับแท็กซี่นะครับเนี่ยเห็นไหมพอผมชนตรงเนี้ยเงินลดเลย ทีนี้ก็เริ่มขึ้นแล้ว จะเห็นว่าเนี่ย ถ้าผมขับดีอ่ะก็จะได้ 2,200 นะครับ อันนี้ผมก็จะน่าจะได้ประมาณ 2,200 อ่ะ ค่อยๆขับ เห็นไหม จุดวงกลมมันเลื่อนมาถึง 2,200 แล้วเนี่ย แล้วเราก็ค่อยๆนะครับเบรกเอียเห็นไหม ถ้ามันเลยอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้เราก็ต้องค่อยๆถอยรถนะครับ ถ้ามันถอยไม่ได้เราก็เดินหน้า แล้วเราก็เลี้ยวใหม่ ปกติมันจะถอยได้นะครับ นั่นแหละเราก็ค่อยๆเลี้ยว ให้รถอะคันหลังมันอยู่ในกรอบสีเขียวพอดีอะเห็นไหม ถ้ามันอยู่แบบเนี้ย มันก็จะได้เลยเราก็ปล่อยปุ๊บ ก็จะได้เงิน อย่างนี้นะครับ หรือวิธีที่ง่ายที่สุดอีกวิธีหนึ่งครับก็ ดูโฆษณาครับก็คือเนี่ย ก็คือเราออกครับ วิธีที่ง่ายที่สุดอีกวิธีนึงก็เนี่ยเห็นไหมครับว่ามุมฝ่ามือข้างล่างเนี่ย 3,500 เราดูวิดีโอครั้งหนึ่งก็ได้ 3,500 นะครับก็ สมมติเรากดดูวิดีโอครับ วิธีการหาเงินนะครับ ถ้าเราไม่ได้นะครับ
Coin Master, play now.
นี่เราก็จะได้มาละ 3,500 สำหรับใครที่อยากรู้อะไรก็สอบถามมาได้นะครับ เม้นต์มาถามได้เลยครับผม ไปแล้วครับ ครับ